สวัสดีครับชาวราศีพิจิก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก หรือชาวราศีพิจิก สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวพิจิกลัคนาพิจิกในช่วงของครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคม สองพันหกสิบห้า นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับ ว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอด Line ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่ได้บางตำแหน่ง แล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายนะครับ ไพ่ใบแรกของคุณได้ไพ่ The World ไพ่สามเหรียญนะครับ ห้าไม้ ไพ่หนึ่งไม้นะครับ สามดาบ ไพ่ The Moon ไพ่ Nine of Pentacles นะครับ ไพ่ Six of Swords สองถ้วย ไพ่ใบสุดท้ายนะครับ ได้ The Temperance อิทธิพลใต้สำหรับได้ไพ่ The Magician นะครับ โอเค ไพ่ถูกเปิดไว้ครบหมดแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรนะครับ รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ ไพ่ใบแรกนะครับ ได้ไพ่ Three of Pentacles Three of Pentacles นี้นะครับ หมายถึงตัวคุณเองอาจจะมีแนวโน้มของการติดต่อมีการสื่อสาร มีในเรื่องของการที่ตัวคุณเองกับคู่ครองคนรักเนี่ยมีกิจกรรมร่วมกันมากขึ้นนะครับ หรือมีโอกาสในเรื่องของสิ่งต่างๆที่อาจจะมีโอกาสของการกลับมาคุยกันได้อีกเนาะ สำหรับใครที่ห่างเหินกันไปมีปัญหา มีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันในอดีตเนี่ย จะมีโอกาสของการกลับมาคุยกัน หรือกลับมาให้โอกาสกันและกันสานสัมพันธ์ต่อกันที่ดี กับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มากขึ้นนะครับแล้วก็มีโอกาสที่ตัวคุณเองอาจจะมีคนอื่นนะ เป็นบุคคลที่สามเข้าหาอีกด้วย อันนี้ก็ต้องระมัดระวังสำหรับคนที่มีคู่ แต่ใครที่โสดเนี่ยมีโอกาสที่คุณจะมีตัวเลือกเข้ามานะครับ ทำให้ตัวคุณสามารถที่จะเลือกได้นะ ว่าจะเลือกใครยังไงนะครับ มีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ค่อนข้างดีแหละ ในเรื่องของการที่ตัวคุณเองกับคู่ครองคนรักจะค่อยๆมีการปรับรูปแบบกับความรักความสัมพันธ์ แล้วก็มีโอกาสของการคุยกันมากขึ้นนะครับเปิดใจคุยกันหรือว่าพยายามปรับรูปแบบกับความรักความสัมพันธ์ จริงๆไพ่สามเหรียญก็เป็นไพ่ของการที่ตัวคุณเองอาจจะมีโอกาสมีสิ่งดีๆที่จะได้ในเรื่องของการติดต่อสานสัมพันธ์ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อิทธิพลของไพ่บ่งบอกถึงสถานการณ์ในช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงกับในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกของตัวคุณเองกับคู่ครองคนรักด้วยเพราะเกิดไพ่ ใบนี้นะครับห้าไม้ห้าไม้เนี่ยเป็นภาวะของแม่มดทั้งหมดห้าคนเนี่ยในหน้าไพ่เนี่ยนะครับกำลังทะเลาะกันอยู่กับในเรื่องของการทำน้ำเวทมนต์ตรงนี้แต่น้ำเวทมนต์รู้สึกเหมือนมันจะพังเนาะเพราะว่ามันเป็นลักษณะที่ว่าเหมือนกับแม่มดทั้งห้าคนกำลังทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องของเหมือนใครผิดใครถูกอะนะครับเป็นในเรื่องของการที่ทะเลาะกันในเรื่องของความสัมพันธ์เป็นอะไรที่คุณกับเขาอาจจะมีโอกาสของการที่รักกันอยู่ในช่วงแรกแต่ตอนนี้รู้สึกเหมือนกับจะมีการแบบเข้าใจผิดกันมีปัญหากันมีการทะเลาะกันและกันมากจนเกินไปมันเลยทำให้ความรู้สึกกับสิ่งต่างๆกับความรักนั้นอาจจะมีความผิดหวังกันเกิดขึ้นสาเหตุของการทะเลาะกันก็อาจจะเป็นในลักษณะของ สงสัยหรือมีประเด็นในเรื่องของ third party นะครับเพราะว่าอิทธิพลของไพ่สามดาบสามดาบเนี่ยปรากฏขึ้นมามันคือภาวะอารมณ์ความอ้างว้างความโดดเดี่ยวความรู้สึกในเรื่องของสิ่งต่างๆที่เหมือนแบบ ไม่ถูกรักไม่ถูกเติมเต็มมีความรู้สึกที่มีความผิดหวังมีความรู้สึกที่มีความแบบ ทุกข์ระทมกับในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึก สายฝนที่ตกมาเนี่ยนะครับมันหมายถึงว่าอาจจะแบบร้องไห้นะครับเสียใจเศร้าใจหรือเป็นอะไรที่เหมือนกับมีความติดลบมีความเซนซิทีฟมีความแบบ มีความรู้สึกที่ถูกหักหลังถูกทรยศอะไรแบบนี้ก็เลยมีการแบบปัญหากันโทษกันนะครับต่างๆเธอเป็นคนผิดฉันเป็นคนถูกเธอเป็นคนที่เริ่มก่อนอะไรแบบนี้มีการโทษกันโบยกัน แล้วก็ทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วก็อารมณ์ความรู้สึกนี่ค่อนข้างแบบเขาเรียกว่า negative ค่อนข้างเยอะนะมีแนวโน้มทิศทางของอารมณ์ความรู้สึกของคุณเนี่ย นะครับมีไพ่เดอะมูนเกิดขึ้นด้วยมันคือการปลุกเร้าสัญชาตญาณบางทีคุณยิ่งหึงยิ่งหวงยิ่งหวาดระแวงยิ่งมีความรู้สึกเหมือนแบบเขาเรียกว่าปัญหาในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะ ไพ่เดอะมูนเนี้ยมันเป็นไพ่ของการที่ปลุกเร้าในเรื่องของสัญชาตญาณเหมือนแมวตัวเนี้ยที่กำลังมาส่องบ่อน้ำถูกไหมครับแล้วเห็นตัวเองเนี่ยอยู่ในบ่อน้ำที่เหมือนกับรูปร่างตัวเองเนี่ยที่ใหญ่โตแต่แมวไม่ได้เข้าใจว่ามันเป็นรูปร่างของตัวเองแต่เข้าใจว่ามันเป็นศัตรูที่ตัวใหญ่กว่าตัวเองนะครับแล้วความรู้สึกของแมวตัวนี้ก็คือความหวาดกลัวมีความรู้สึกที่ไม่มั่นใจไม่มั่นคงกับอารมณ์ความรู้สึกรู้สึกเหมือนเป็นมายานั่นก็คือความเปรียบของไพ่เดอะมูนนั่นเองเหมือนกับนิทานของสุนัขกับชิ้นเนื้อนะครับที่สุนัขไปส่องบ่อน้ำแล้วเห็นชิ้นเนื้อเห็นตัวเองอ่ะในเงาน้ำเนี่ยที่ใหญ่กว่าตัวเองเราก็เลยรู้สึกมีความโลภที่อยากจะได้ชิ้นเนื้อก้อนใหญ่นั้นก็เลยกระโจนลงไปที่จะไปแย่งกลับมา กับสุนัขตัวอื่นทำให้ตัวเองตกน้ำแล้วปล่อยชิ้นเนื้อลงไปทำให้เนื้อนั้นก็หายไปทำให้ตัวเองนั้นตกน้ำไม่พอแถมยังถูกสูญเสียชิ้นเนื้อนั้นไปด้วยมันแปลว่าความหวาดระแวงความรู้สึกความสัญชาตญาณที่เราคิดไปเองเนี่ยมากจนเกินไปเนี่ยมันจะถลำลึกนะครับทำให้ตัวคุณยิ่งผิดหวังซ้ำผิดแล้วผิดอีกสุดท้ายอ่ะแล้วเราก็จะมีแต่ความเนกาทีฟที่มีความติดลบมีในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกที่แบบเหมือนมีกำแพงนะครับแล้วก็มีความรู้สึกที่เหมือนกับไม่อยากจะไปต่อหรือไปต่อแต่ก็มีปัญหาใจกันมีการทะเลาะกันได้แบบนั้นเป็นต้นดังนั้นคุณควรจะต้องเคลียร์ภาวะอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองปล่อยวางนะครับอย่าไปยึดติดมีอิทธิพลของไพ่ The World มาข้างๆกันเนี่ยคุณต้องรู้จักปล่อยวางนะครับมาบอกว่าบางทีคุณก็ต้องปล่อยวางคุณก็ต้องพยายามเยียวยาตัวเองพยายามที่จะต้องตกผลึกกับในเรื่องของความคิดการตัดสินใจต้องเข้าใจกับโมเมนต์สิ่งต่างๆกับบริบทกับความรักความสัมพันธ์ให้มากเพียงพอบางทีเนี่ยไพ่ Six of Swords เนี่ยคุณอาจจะเยียวยาตัวเองโดยที่แค่ปล่อยใจให้เป็นอิสระกับความคิดจากไพ่ The World เท่านั้นเองคุณก็จะรู้สึกว่าตัวเราก็จะหลุดพ้นจากพันธนาการเพราะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันอาจจะมี third party เข้ามาจริงหรือบางทีอาจจะไม่มีก็ได้แต่มันเป็นความรู้สึกที่เราคิดไปนะครับต่างๆนานาแล้วก็มีปัญหากันเรียกร้อง commit กันหรือพยายามที่จะ control กับความรักความสัมพันธ์จนเกินไปทำให้อีกฝ่ายรู้สึกอึดอัดดังนั้นเนี่ยอยากจะบอกว่าบางทีเราก็ต้องพยายามปล่อยวางเราก็พยายามที่จะต้องแบบฟื้นฟูตัวเองพยายามที่จะต้องแบบเรียนรู้เข้าใจรับพลังงานในด้านบวกบ้างนะครับแล้วพยายามสมดุลภาวะจิตใจของตัวเองจากไพ่ The Temperance The Temperance หมายถึงไพ่ของความทำสมดุลเนาะกับภาวะอารมณ์ความรู้สึกที่ทำให้ตัวคุณสามารถที่จะค่อยๆปล่อยวางและสามารถปรับรูปแบบกับความรักความสัมพันธ์เข้าใจกับบริบทกับความรักความสัมพันธ์มากขึ้น The Temperance หมายถึงความสมดุลแปลว่าอะไรแปลว่าคุณต้องรู้จักที่จะปล่อยวางคุณต้องรู้จักที่จะต้องแบบไม่ perfect นะครับแล้วควรที่จะต้องพยายามเรียนรู้แล้วก็ปรับรูปแบบกับความรักความสัมพันธ์มีไพ่หนึ่งไม้เกิดขึ้น หนึ่งไม้หมายถึงจินตนาการหมายถึงการต่อยอดหมายถึงการปรับรูปแบบกับความรักที่ต้องใช้ในเรื่องของความรู้สึกนะครับกับการที่จะต้องแบบ มุ่งเป้ามุ่งทะยานกับในเรื่องของความรู้สึกเนี่ยไปถึงเป้าหมายจุดที่มันเป็นสิ่งที่มันสมควรและก็สิ่งที่ดีนะครับแล้วจะทำให้ตัวคุณสามารถไปต่อกับคู่ครองคนรักได้มากขึ้นสามารถที่จะปรับและเรียนรู้กับความรักความสัมพันธ์ได้ดีขึ้นไพ่ The World มาหมายถึงแบบคุณก็ต้องปล่อยวางความรู้สึกสิ่งต่างๆให้มากขึ้นกว่านี้นะครับเพื่อให้คุณกับคู่ครองคนรักนั้นไปต่อกันและกันได้อีกครั้งหนึ่งถ้าเรารู้สึกว่าเรามีความรู้สึกหึงหวงมีความรู้สึกหวาดระแวงมีความรู้สึกที่เหมือนกับไม่มั่นใจ กับสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ คุณควรจะต้องปล่อยใจให้เป็นอิสระกับความรักความสัมพันธ์สักพักหนึ่ง แล้วคุณต้องปรับแล้วก็แก้ไขปัญหาจากไพ่ The Magician คือไพ่อิทธิพลใต้สำรับ คุณควรจะต้องพยายามฟื้นฟูตัวเองแล้วนะครับ เพื่อที่จะเปิดรับพลังงานในด้านบวกมากขึ้น แล้วก็พยายามปรับเปลี่ยน พยายามเปลี่ยนแปลง พยายามทำอะไรให้มันเป็นแบบ positive เพื่อให้ดึงดูดพลังงานในด้านของความรักนั้นเข้ากลับมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ไพ่ The Magician หมายถึงไพ่ของการคุณต้องแก้ไขปัญหานะครับ ไม่ใช่สร้างปัญหา เพราะว่าอะไร ถ้าคุณคิดมาก คุณระหวาดระแวง คุณคิดเยอะเนี่ย ปัญหาในสิ่งที่เราคิด ในสิ่งที่เราเจอเนี่ย จะยิ่งเป็นปัญหาใหญ่โตมากมายนะครับ แต่ถ้าเกิดเราแก้ไขให้ถูกจุด ถูกต้อง แล้วก็พยายามเยียวยาตัวเอง ปล่อยวางความรู้สึกในสิ่งต่างๆ อีกครั้งหนึ่ง Nine of Pentacles Nine of Pentacles คือหมายถึงพยายามตกผลึกกับในเรื่องของสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้น แล้วพยายามแบบค่อยเป็นค่อยไปอ่ะ ไม่รีบ ไม่เร่ง ไม่รีบเอาคำตอบ ไม่รีบที่จะชัดเจนขนาดนั้น คือคุณต้องการความชัดเจนไม่ผิดนะ แต่เพียงแต่ความชัดเจนของคุณจะไม่ใช่แบบจะต้องเอาแบบวันนั้นวันนี้จนเกินไปนะครับ ไม่ใช่แบบ deadline ขีดเส้นใต้จนเกินไป เราควรจะต้องพยายามค่อยๆฟื้นฟู ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆปรับรูปแบบนะครับ หรือพยายามขอร้องความเห็นใจดีกว่าการที่เราจะไปแบบยื้อยุดฉุดกระชาก หรือจะไปหึงไปหวงจนเกินไป หรือพยายามที่จะควบคุมหรือพูดกับเขาแรงๆนะครับ หรือแบบพยายามแบบข่มขู่อะไรแบบเนี้ย มันเป็นความรู้สึกที่ไม่โอเคเนาะ ดังนั้นเนี่ยคือพยายามค่อยเป็นค่อยไปแล้วกัน พยายามมีคุณค่านะครับ กับตัวเองให้มากๆวิธีการที่เรานะครับปล่อยวางก็คือควรไปเที่ยวไปเปิดหูเปิดตานะครับ รับพลังงานจากแผ่นฟ้านะครับ ธาตุลมก็คือพลังงานลม แล้วก็แผ่นน้ำจาก ทะเลเนาะ แล้วก็แผ่นดินนะครับ ก็คือธาตุดินเนาะ แล้วก็มีแสงแดดนะครับ จากไออุ่นที่ส่องลงมาหาเธอเนี่ย แปลว่ารับพลังงานจากดินน้ำลมไฟครบทุกธาตุเลยนะ หรือเราจะทำสมาธิในสวนหรืออ่านหนังสือก็ได้นะครับ หรือพยายามทำอะไรก็ได้ที่มันรู้สึกดีต่อใจที่อยู่ในท่ามกลางของความสุขสงบ ที่อาจจะแบบอยู่เพียงตัวลำพังคนเดียวกับบริวารกับน้องแมวก็ได้ ที่เราไม่ต้องไปรู้สึกว่าเราต้องมีความหึงหวง ความรู้สึกที่อยากเป็นเจ้าของ มีความรู้สึกที่อยากจะยื้อยุดฉุดกระชากกัน อะไรแบบนี้ พยายามเติมเต็มความรู้สึกตัวเองให้มากขึ้น ต้องรู้สึกว่าตัวเองไม่ขาดนะครับ ต้องรู้สึกว่าตัวเองต้องแบบ เติมเต็มความรู้สึกตัวเองได้โดยที่ฉันก็อยู่ได้นะถ้าไม่มีเธอแต่ไม่ได้ถึงกับว่าหยิ่งผยองขนาดนั้นที่ว่าเออฉันอยู่ได้ฉันไม่ต้องการเธอเธอไปไหนก็ไปเลยอะไรแบบนี้คือไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้แค่เรามีความรู้สึกที่แบบยินดีปรีดากับตัวเองอยู่กับตัวเองให้ได้สงบจิตสงบใจนะครับทำในสิ่งที่ตัวเองประทับใจแล้วก็อยากทำมันก็เป็นเสน่ห์บางอย่างที่ดึงดูดกับสิ่งดีๆที่ทำให้ตัวเขากับคุณเนี่ยสามารถที่จะปรับแล้วก็จูนกันได้มากกว่านี้หรือเขาอาจจะเห็นลักษณะของคุณเนี่ยนะครับที่มันเป็นความรู้สึกดีๆทำให้เขาอาจจะอยากกลับมาหาตัวคุณอีกครั้งหนึ่งมีไพ่สองถ้วยด้วยแปลว่าคุณกับเขายังสามารถที่จะปรับแล้วก็ต่อติดกันได้เพราะคุณยังมีโอกาสที่เขาจะให้คุณอีกนะครับหรือเขามีโอกาสที่ยังจะกลับมาติดต่อกับคุณอีกได้อย่างที่บอกไปข้างต้นในไพ่แรกเลยว่าคุณกับเขายังสามารถปรับความเข้าใจกันสามารถที่จะเรียนรู้เข้าใจและเติบโตนะครับไปในเรื่องของรูปแบบความรักความสัมพันธ์กันแล้วก็สามารถจะปล่อยวางไพ่ใบนี้คือไพ่ของการปล่อยวางเหมือนแม่มดคนนี้นะครับจะเป็นตัวแทนที่จะพาความทุกข์ใจความรู้สึกดีๆออกจากดินแดนแห่งเวทมนต์ไปเพื่อให้ดินแดนแห่งเวทมนต์นั้นมีแต่ความสุขความสมหวังนะครับเหมือนกับที่คุณกำลังจะได้รับหรือเป็นบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะแบบมีโอกาสของความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัวของกันและกันได้มากกว่านี้เช่นกันนะครับดังนั้นไพ่สองถ้วยปรากฏขึ้นมามันแปลว่าคุณกับเขาอะยังสามารถจะเป็นคู่กันได้ยังสามารถที่จะลงเอยหรือสามารถได้คอมมิตกันบางคนได้แต่งงานบางคนได้ครอบครัวนะครับได้การมั่นหมายกันเกิดขึ้นก็ได้เช่นกันดังนั้นเนี่ยชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกก็จะมีโอกาสในเรื่องของสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตของตัวคุณและทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นจูนกันปรับกันได้แล้วก็เข้าหากันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะคุณเองอาจจะมีเสน่ห์ดึงดูดในการที่จะพิชิตใจเขาได้นะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ